ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู เคล็ดลับ ในการให้น้ำ ฟักทองพันธุ์ข้าวตอกหรือฟักทองต่างๆนะครับ ที่ผมดูแลอยู่นะครับ ว่าเรามีวิธี การให้น้ำฟักทอง อย่างไรนะครับ ทำให้ลูกฟักทองมีน้ำหนัก แล้วก็ได้ราคาดีนะครับ ลูกโต ได้ราคาดีนะครับ ใน วันนี้นะครับ ฟักทองพันธุ์ข้าวตอกนะครับ ก็ได้60กว่าวันนะครับ ได้60กว่าวันนะครับ เคล็ดลับในการให้น้ำฟักทอง60กว่าวันนะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ ถึงจะทำให้ลูกฟักทองมันโต และมีน้ำหนักนะครับ ตอนนี้ก็ลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็ได้อยู่ ประมาณ3 กิโลแล้วนะครับ3เกือบ4 กิโลนะครับตัวนี้นะครับ ผมพามาดูนี่ก่อนนะครับ <coughs> มันดกบ้างไหมครับดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ฟักทองที่สมบูรณ์นะครับ ลูกนี้น่าจะประมาณ4 กิโลกว่านะครับ4 กิโล นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ4กว่ากิโล4เกือบ5 กิโลนะครับเพื่อนนะอย่างเนี้ย ดูลูกโตๆนะครับทางนี้นะครับ นี่คือฟักทองเขาสมบูรณ์นะครับ ให้ดูที่เถาเขานะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาจะงามมากเลยนะครับ มาดูเคล็ดลับการให้น้ำฟักทอง พันธุ์ข้าวตอกนะครับหลัง60วันขึ้นไปนะครับ ของผมเป็นน้ำพุ่งนะครับ เป็นน้ำพุ่งมันก็จะเต็มใบนะครับ การให้น้ำนะครับ ฟักทองในช่วงนี้นะครับ60กว่าวันเนี่ย เราให้น้ำ ทุกวันนะครับ ให้น้ำทุกวันแต่ไม่ให้ถึงกับแฉะมากนะครับ ให้น้ำเพื่อที่จะให้ ฟักทองเขาได้ บำรุงเขานะครับให้บำรุงลูกเขาได้โต ให้มีน้ำหนักนะครับ <coughs> นี่ลูกนิดเดียวนะครับ ในช่วง60วันนะครับ เราต้องเพิ่ม การให้น้ำเขาถี่ขึ้นนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะให้4วันนะครับ ในช่วง ฟักทองเขาอายุ <coughs> ได้ 30-40 วันนี่นะครับ เราก็จะให้เขา ห่างหน่อยก็คือประมาณ4วัน แต่ถ้าเป็นในช่วงที่เขามีลูกโตๆเนี่ยครับหลังจากที่เราผสมเกสร ฟักทองติด แล้วลูกประมาณ กิโลนี่นะครับ เราก็จะเพิ่มการให้น้ำขึ้นนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะให้ฟักทอง เขาได้ รับน้ำ แล้วเขาก็จะมีน้ำหนักนะครับ การใส่ปุ๋ยก็คือผมก็ ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับในคลิปนะครับ การใส่ปุ๋ยก็คือการใส่ปุ๋ย เร่ง ให้ฟักทอง ลูกโตนะครับมีน้ำหนักนะครับ แต่การให้น้ำเราก็ต้องให้เพิ่มขึ้นนะครับฮอร์โมนก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับคือเคล็ดลับ ทางสวน เราที่มีอยู่ ก็คือการให้น้ำ ก็คือให้น้ำ <coughs> ทุกวันนะครับทุกเช้านะครับ เพราะในช่วงนี้ฟักทองเขาต้องการ น้ำหนักและก็ลูก ไปเลี้ยงลูกด้วยนะครับ เขาก็มีเลี้ยงทั้งใบ ลำต้น แล้วก็เลี้ยงลูกดังนั้นการให้น้ำช่วงนี้นะครับ ก็ต้องให้ถี่ขึ้นเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่จะให้ฟักทองของเราได้มีน้ำหนักและก็ ตลาดที่ต้องการนะครับ เพราะว่าถ้าเราขายในตลาด เขาก็จะคัดเลือกเรานะครับ ลูกฟักทองของเรานะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามา ฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์และสาระให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และท่านใดมือใหม่ที่จะ ทำ สวนฟักทองนะครับ ก็เอา ความรู้จากประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการแชร์ให้ ความรู้ ซึ่งกันและกันนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ทั้งเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับ เพื่อนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนเก่าก็กดไลค์คอมเมนต์ไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ กันและกันนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม